ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาขอเลขกับภูมิเจ้าที่ต้นโพใหญ่พี่น้องแม่น้องดามาจุดธูปขอเลขเพิ่นพี่น้องแม่น้องดาก็จุดได้เลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะว่าแม่น้องดาจุดได้เลขตัวใดไปเบิ่งไปชมเลยค่ะค่ะระหว่างรอแม่น้องดาจุดธูปเนาะค่ะแม่น้องดาก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งแถวต่างจังหวัดพี่น้องตอนนี้แม่น้องดาก็จุดธูปได้โผล่มาแล้วสองตัวพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาคอยมาลุ้นกันอีกเนาะค่ะว่านี่จังใดแม่ดาจะถ่ายบรรยากาศพี่น้องมีบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะระหว่างรอให้ธูปไหม้เบิดเนาะค่ะแม่ดาก็จะถ่ายบรรยากาศให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งแม่จ้ะระหว่างแล้วหายแล้วหน้าแล้วไหมคะก็สิเหลือแต่ต่อเฟืองเนาะค่ะกับเพิ่นก็สิเลี้ยงงัวแบบนี้ทางนั้นเพิ่นสิปลูกหญ้าเด้อค่ะเป็นยาจี๊ดสีเขียวๆนะเป็นยาจี๊ดฝั่งนั้นจะเป็นโรงงานเด้อค่ะเพิ่นกำลังสร้างโรงงานทางนั้นตอนนี้ต่างจังหวัดก็เริ่มจะมีโรงงานขึ้นมาหลายๆแล้วค่ะอีกหน่อยก็คนแถวเนาะแถวต่างจังหวัดก็บ่ได้ไปอยู่ในเมืองบ่ได้ไปอยู่ในเมืองใหญ่อาจจะมาอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าต่างจังหวัดก็เริ่มมีโรงงานขึ้นมาหลายไหมคะมันก็เห็นให้คนในในต่างจังหวัดนี่มีงานขึ้นมาเพิ่มไหมคะอันนี้ก็นอกเรื่องประเด็นเลขในจักหน่อยเด้อค่ะนี่เด้อค่ะบรรยากาศกันเลยอันนี้โคนเลยเนาะต้นโพระหว่างรอธูปไหม้เบิดเนาะค่ะถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นเย็นไหมคะแม่แม่อากาศเย็นสบายค่ะธูปก็ไหม้เบิดแล้วเด้อค่ะธูปก็จะไหม้หมดแล้วเป็นสี่แปดยังน้อนี่ ไปเด้อค่ะแม่องดาจุดธูปได้ สี่แปดเก้าพี่น้องเห็นชัดบ่ค่ะ เดี๋ยวแม่องดาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ เลขแปดก็บ่ค่อยชัดไปได้เนาะค่ะมันใหม่บ่ค่อยเบิดเนาะค่ะแม่แม่ แต่เห็นเป็นเลขสี่แปดเก้าอยู่เด้อค่ะ หรือแม่เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกแม่องดามาเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่องดาจะสรุปใจ ค่ะเลขนะคะใส่กระดาษนะคะ สรุปใส่กระดาษเลขต้นโพใหญ่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้า แม่น้องณดาจุดธูปได้สี่แปดเก้า ตัดออกมาสี่แปดสี่เก้าแปดเก้าพี่น้องตัวกันสามตัวจะเป็นสี่แปดหก แล้วก็สี่หกแปดหกเด้อค่ะ ต้นโพใหญ่พี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าขอให้แม่ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับ เลขต้นโพใหญ่เด้อค่ะเด้อให้เฮงปังๆให้ลูกให้หลาน
ไปฟังแนวนโยบาย
โชคโชคมันมันรวยกันยกช่องเลยเด้อ
หาปีหานอก
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่
โค้งสุดท้ายปลายทางนะครับ
เลขกับจุดธูปเนาะค่ะเลขจุดธูป
ข้าหมดแก้วนะครับ ไปเบื้องหน้าเบื้องตากันนะครับก่อนพี่น้องตัดสินใจเลือกพรรคใดนะครับเป็นตัวแทนของพี่ของน้องบ้านเฮา อามิฉะนั้นแล้วนะครับจึงขอกราบเรียนเชิญขอจงเอื้อสูงเกียรติของพี่น้องบ้านคำหมดแก้วเฮา เทิงหมู่สาม หลังจากนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ข่าวพีข่าวน้องนะครับบอกเนิ่นๆนะพี่น้องเนาะกินข้าวกินปลาแล้วนะครับ บ่ายโมงครึ่งพอกันอยู่ที่สนามวัดคำหมดแก้วเฮา
ขณะอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องก็ยังได้ยินเสียงเพิ่นประกาศอันเลือกในเลือกสสบ่จ้า <laughs> อยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้พี่น้องเพิ่นกำลังหาเสียงเนาะค่ะเนาะเอาจังได๋ขอให้ มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ
น้อยแล้ว แม่เที่ยวยากหลายอันหลายแนวหลายก็บ่ได้มาเฮ็ด ว่านอีหลีมาเจอธิดาให้แม่ธิดาคืออันนั่นหลายแหะอาจารย์
ผู้ใดจ้ะ
อันบักธิดาคือยังอันอันเหลี่ยมหลายแหะ เก็บให้กูในยักกูบ่เห็น เอาใส่เอาอันมันได้มาแล้ว
นี่แตงโมเด้อค่ะนี่
เอาใส่จักสองต้น
นี่แตงโม เริ่มใหญ่เลยเด้อค่ะแตงโมกันนะ นี่มัน ถั่วเด้อพี่น้องนี่